สวัสดีครับท่านครับท่านครับตอนนี้นะครับโอ้โหอากาศดีมากเลยครับเช้าวันที่ สิบแปด นะครับวันศุกร์ที่ สิบแปด นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับและที่นี่นะครับทางหัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับพ่อค้าประชาชนนำโดยท่านชูชาติ กีฬาแปงนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเราเองนะครับ วันนี้เรามีพิธีที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับจะมีพิธีเปิดจุดชมทิวทัศน์กวานพะเยานะครับก็อยู่ห่างจากตัวจังหวัดพะเยามาแค่ สามสิบ กิโลเมตรก็นั่นเองด้านซ้ายมือนะครับถ้าหากท่านมาจากแม่ขจานหรือว่าวังเหนือหรือว่ามาจากเชียงใหม่นะครับ เชิญท่านแวะชมจุดชมทิวทัศน์ของกวานพะเยานะครับวันนี้เช้าวันนี้นะครับอากาศดีมากเลยครับฝนโปรยปลายลงมาเป็นบรรยากาศที่ประทับใจ ทีเดียวนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะครับท่านได้เดินทางมาถึงเพื่อประกอบพิธี พิธีบวงสรวงขึ้นศาลพระภูมิเพื่อเป็นสิริมงคลแก่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับผมว่าตอนนี้เราไปพบกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคุยถึงจุดชมวิวจุดนี้กันดีกว่านะครับเชิญครับ
ที่นี่คือจุดชมทิวทัศน์กวานพะเยา หมู่ที่หกตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานะครับเป็นจุดชมวิวที่จังหวัดพะเยามีความตั้งใจ ก่อสร้างพัฒนาปรับปรุงเพื่อให้เป็นสถานที่ที่จะสร้างความสุขความประทับใจให้กับทุกท่านที่มาสัมผัสดินแดนกวานพะเยาสถานที่แห่งนี้เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดพะเยากับจังหวัดลำปางเพราะฉะนั้นเมื่อท่านที่เดินทางมาจากจังหวัดลำปางจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย ก็สามารถที่จะ มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่เป็นความประทับใจเริ่มแรกเป็นเส้นทางสู่ห้าภูผ่านประตูกวานพะเยาครับจุดนี้ถือว่าเป็นประตูสู่เมืองพะเยาดินแดนอันสวยงามกวานพะเยา เป็นเส้นทาง สู่ห้าภูผ่านประตูกวานพะเยาห้าภูที่ว่าคือ ภูนางอยู่ที่อำเภอเชียงม่วน ภูซางอยู่ที่อำเภอภูซาง ภูลังกาอยู่ที่อำเภอปงภูชีฟ้าเป็นพื้นที่เพื่อนบ้านอยู่เขตอำเภอเทิงติดต่อกับอำเภอภูซางและ สุดท้ายภูที่ห้าคือภูชมดาวแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่ยังบริสุทธิ์สวยงามชายแดนไทยลาว ตำบลบ้านฮวก อำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับ ณ บริเวณนี้ณขณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าบรรยากาศทะเลหมอกพร้อมกับอากาศเย็นนะครับได้เตรียมพร้อมที่จะต้อนรับผู้มาเยือนดินแดนกวานพะเยาครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้มาเยี่ยมพวกเรานะครับหนาวนี้ที่พะเยากวานพะเยาจุดชมวิวทิวทัศน์กวานพะเยาครับ นี่เป็นบรรยากาศ ที่ชุ่มฉ่ำ เป็นวันแห่งการรอคอย กำลัง จะเริ่มขึ้นตั้งแต่นี้นะครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้เป็นกิจกรรมกาแฟยามเช้า ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งเป็นเดือนแรกของการทำงาน ปีงบประมาณใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ ท่านวรพจน์ผ่องสมัยผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาพร้อมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่จังหวัดพะเยาเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณนะครับท่านวรพจน์ผ่องสมัยผอ.ทสจ.พะเยาพร้อมกับคณะที่ได้เป็นเจ้าภาพ อาหาร เครื่องดื่มในเช้าวันนี้ในการให้บริการกับพวกเราสมาชิก กิจกรรมกาแฟยามเช้า สำหรับในครั้งนี้นะครับ โอกาสที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับที่เราตั้งใจเดินทางกันจาก ในเมืองมานะครับจากบ้าน มา จากเมืองพะเยามาถึงสถานที่แห่งนี้ระยะทางประมาณสามสิบกิโลเมตรนะครับ ทุกท่านตั้งใจเดินทางออกจากบ้านพัก นะครับมาที่นี่เพื่อที่จะได้มาร่วมกิจกรรมกาแฟยามเช้าตามที่นัดหมาย ทราบว่าหลายท่านมีภารกิจมีราชการที่จะต้องปฏิบัตินะครับแต่ท่านก็ได้กรุณามาร่วมกัน วันนี้ มี เพื่อนพี่น้องข้าราชการเราโดยเฉพาะหัวหน้าส่วนราชการหลายท่านนะครับที่ ได้มีการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง
ตามที่จังหวัดพะเยา ได้ดำเนินโครงการก่อสร้างและปรับปรุงจุดชมทิวทัศน์กวานพะเยา ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่หกตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้จุดชมทิวทัศน์กวานพะเยาแห่งนี้ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่จะสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวและผู้ที่สัญจรไปมา อีกทั้งยังเป็นการช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาอีกทางหนึ่งด้วย ดังนั้นจังหวัดพะเยาจึงได้มีพิธีเปิดจุดชมทิวทัศน์กวานพะเยา ในวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ โดยในภาคเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป หัวหน้าส่วนราชการต่างๆและผู้ร่วมพิธีพร้อมกันณจุดชมทิวทัศน์กวานพะเยา ในเช้าวันนี้ซึ่งทางสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาเป็นเจ้าภาพ ในการจัดเลี้ยง กาแฟ เลี้ยงอาหารเลี้ยงข้าวต้มเลี้ยงขนมต่างๆ หัวหน้าส่วนราชการต่างๆและผู้ร่วมพิธีเมื่อพร้อมกันแล้วณจุดชมทิวทัศน์กวานพะเยา เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธี หลังจากนั้นเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที พราหมณ์หรือผู้ประกอบพิธีได้ประกอบพิธีกรรมตั้งศาลพระภูมิตามขั้นตอน หลังจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพะเยาทุกหน่วยงานได้ร่วมทำพิธีทำบุญศาลาแปดเหลี่ยม โดยในเวลา ในเวลา สิบนาฬิกาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล เจ้าหน้าที่ อาราธนาพระปริตรพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ และผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการผู้มีเกียรติได้ร่วมกัน บำเพ็ญกุศลถวายภัตตาหารเพลและจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระสงฆ์หลังจากนั้นพระสงฆ์ได้อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธี
วันนี้ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงซึ่งอยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยา ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการ จัดกาแฟยามเช้าขึ้นในวันนี้นะครับก็คงจะ สมกับที่ พวกเราเป็นผู้ดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับก็เลย จัดให้ท่านเต็มเลยทั้งฝนทั้งหมอกนะครับ ในสถานที่แห่งนี้ซึ่ง ด้วยดำริของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาขณะที่ท่านวันแรกที่ท่านเดินทางมารับตำแหน่ง ในที่นี้ก็มีความคิดที่จะต้องปรับปรุง จุดชมวิวแห่งนี้นะครับเป็นที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ในนามของจังหวัดพะเยานะครับวันนี้เราอยู่ใน สภาพแวดล้อมซึ่งมีทั้งฝนทั้งหมอกนะครับแต่ถ้าท่านมา เวลาอื่นท่านจะเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับยืนตรงนี้
ครับและก็ต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นพิธีการขึ้นศาลพระภูมิเป็นพิธีพราหมณ์นะครับพิธีทางพราหมณ์นะครับเพื่อ ทำให้เกิด ความเป็นสิริมงคลกับจุดท่องเที่ยวแห่งนี้ จุดท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับคือเป็นจุดที่จะผ่านไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดพะเยานะครับไม่ว่าจะเป็นกวานพะเยาภูนางภูลังกา ภูซางภูชีฟ้าหลายภูทีเดียวนะครับ